อ่าเด็กๆ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปสองกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะอ่านักเรียนเปิดไปหน้าเล่มเดิมนะคะ หน้าที่ห้าสิบหกนะลูกนะ หน้าข้อแรกเลยนะคะ สิบเท่ากับเจ็ดบวกอะไรเท่ากับอ่ะเอาใหม่นะลูกสิบเท่ากับเจ็ดบวกเลขอะไรนะคะอ่ะนักเรียนดูมีจุดกี่จุดลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเจ็ดจุดใช่ไหมคะอ่ะแล้วเราต้องเติมอีกกี่จุดคะถึงจะครบสิบ
สาม
อ่าถึงจะครบสิบนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากรอบสิบนะคะกรอบสิบอ่านักเรียนขามีอยู่แล้วอยู่เจ็ดวงกลมเจ็ดลูกนะคะ ต้องเติมอีกเท่าไหร่คะถึงจะครบสิบ
สามค่ะ
สามค่ะหนูก็เติมลงไปก่อนเห็นไหมลูกเอาดินสอหนูนั่นแหละค่ะเติม แบบนี้นะคะอ่าแล้วก็เขียนเลขสามลงไปแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าคราวนี้เรามาดูข้อต่อไป เป็นกรอบสิบนะคะมีอยู่แล้วเท่าไหร่ลูกอยู่ในนี้มีอยู่แล้วเท่าไหร่คะ
สิบ แป
แปดนะคะมีอยู่แล้วแปดนะคะหนึ่ง
ด
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนี้มาจากไหน วงกลมตัวนี้มาจากเลขแปดตัวนี้นะลูกนะ นะคะวงกลมอยู่ในกรอบสิบนะลูกนะคะ ก็คือวงกลมตัวนี้นะคะกรอบตัวนี้เอง แปดตัวนี้นะคะต่อไป อ่าแล้วเราต้องเติมอีกวงกลมอีกเท่าไหร่คะถึงจะครบสิบ
สอ
สองหนูเขียนวงกลมลงไปด้วยนะลูก
ง
แบบนี้นะคะ หนูก็เติมเลขสองลงไปนักเรียนพอจะทำได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
หน้านี้นะคะนะคะ หน้าที่ห้าสิบหกนะลูกนะ แล้วก็หน้าห้าสิบเจ็ด ให้หนูทำเองนะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะพร้อมยังคะพร้อมแล้วนะหน้าห้าครูขอลบนะครูขอลบตัวนี้ได้ไหมลูกได้ไหมคะครูลบนะ ต่อไปเป็นกรอบสิบเหมือนเดิมนะคะกรอบสิบเหมือนเดิม อ่ะกรอบสิบเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ คุณครูขออนุญาตลบ อ่ะนี่นะลูกนะ ปึ๊บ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 อ่า หน้าห้าสิบเจ็ดนะคะ หน้า ห้าสิบเจ็ดนะลูกนะ อ่ะโจทย์ก็บอกว่า สิบ เท่ากับเลขอะไรบวกเลขอะไร อันนี้ให้หนูคิดเองเลย แล้วให้วาดรูปวงกลม สีขาวกับรูปวงกลม สีดำครูกุ้งไม่มีสีดำนะครูกุ้งจะเอาชอล์กตัวนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูลบให้สะอาดก่อน แบบนี้ นักเรียนเห็นกระดานชัดไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูจะปิดแสง แสงมันน่าจะนี่ไป โอเค นะคะ อ่านักเรียนดูนะลูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เลขอะไรบวกเลขอะไรได้สิบคะ คิดมาหนึ่งตัวเลยค่ะ
เจ็ด
อ่า มีเสียงกระซิบว่าเจ็ด เจ็ดเอาสีอะไรดีคะ เป็นกรอบวงกลมสีขาวหรือสีดำดีคะ
สีขาว
อ่า เจ็ด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดบวกอะไรได้สิบคะ สาม อ่ะ เอาเลขสามมาไว้เลย เลขสามนี้นะคะ แล้วเติมเป็นกรอบ เป็นวงกลมสี ดำ หรือนักเรียนเอาสีอื่นได้นะลูกนะ เอาเป็นวงกลม อ่ะเขาให้เต็มเขาวงกลมสีดำนะลูกเนาะ ในโจทย์ ใช่ นี่วงกลมดำลูก วงกลมดำ ไม่มีสีดำเอาดินสอก็ได้ลูก ฝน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 ให้เป็นดำๆอย่างนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะ อันนี้ข้อหนึ่ง ต่อไปข้อสอง เอาอีกสักข้อไหมลูก เอาอีกสักข้อไหม อันนี้ข้อหนึ่ง อ่ะ กรอบสิบมา กรอบสิบ กรอบสิบนะคะ มันจะมีทั้งหมดสิบช่อง เราเลยเรียกว่ากรอบสิบ อันนี้เรียกว่ากรอบ กรอบกรอบ กรอบสิบนะคะ อ่ะ เหมือนเดิมเลย สิบบวกอะไรเนาะ เลขอะไรบวกเลขอะไรถึงได้สิบประมาณนี้นะลูกนะ อ่าหนูอยากหนูอยากได้เลขอะไรคะเจ็ดกับสามไปแล้ว
แปด
อ่ะมีเสียงพายกระซิบใหม่แล้วว่าเป็นแปด อ่ะได้แปดได้แปด
บวกสอง
หนึ่งอย่าเพิ่งค่ะเอาทีละอย่างลูกเอาแปดก่อน แปดช่วยคุณครูนับหน่อยลูกหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดแปดบวกอะไรได้สิบคะ
สอง
สองหนูเขียนเลขสองลงไปค่ะแล้วหนูก็วาดวงกลมสีดำลงไปแบบนี้ พอจะทำได้ไหมคะเอาบอกครูกุ้งหน่อยมีเลขอะไรบ้างบวกกันได้สิบค่ะ เจ็ดบวกสามแปดบวกสองอะไรอีกลูก
เก้าบวกหนึ่ง
เก้าบวกหนึ่งอะไรคะ
หนึ่งบวกเก้า
ไม่ได้เอาเลขหลักๆก่อนลูกหกบวก สี่เอาเลขหลักๆก่อนอย่าเพิ่งสลับนะคะแล้วก็ ห้าบวก อ่า
หนึ่ง
โอเคไหม โอเคไหมคะนี่นะคะ ให้เด็กทำหน้านี้นะลูกนะหน้าห้าสิบเจ็ดนะคะ ห้าสิบแปดด้วยนะลูกแต่ว่าวันนี้วิชาคณิตศาสตร์เรานะคะครูไม่ให้เยอะนะลูกนะเผื่อหนูเก็บแรงไว้วิชาอื่นด้วยนะคะ อ่า ทำหน้านี้นะลูกนะ หน้าที่ ห้าสิบสี่ใช่ไหมคุณครูสั่งหรือยัง ถ้าเกิดครูสั่งซ้ำก็ขออภัยนะลูกนะสรุปทำหน้าห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านะคะ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด โอเคไหมคะทำตามนี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย